อ๋อเออ
พี่บัตรล่วงบัตรล่วงบัตรล่วง
นี่รออยู่เนี่ยรอฉีดวัคซีนอยู่ก็เรียกอยู่เรื่อยเนี่ยเรียกย้ายแถวแถวแถว เดี๋ยวจะฉีดก่อนเออ
ครับผมสำหรับวันนี้ภารกิจ ฉีดวัคซีนก็ ใช้เวลาตั้งแต่ประมาณ 8 โมงตอนนี้ก็ 9 โมงครึ่งใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับในการ รอคิวที่จะฉีดวัคซีน ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการ พัก รอดูอาการนะครับแล้วก็รอบัตรรอใบนัดนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ นึกว่าจะใช้เวลาครึ่งวัน แต่ด้วยการบริหารการจัดการของทีมงานแพทย์ที่ดีนะครับก็ทำให้ ทุกอย่างมันราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันมาก็ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับและผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ